สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูปออีกครั้งนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนนะคะ ผังสาระการเรียนรู้นะคะ เรื่องที่เราจะต้องเรียนนะคะ ก็มีเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน วิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน การแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและชุมชนโดยใช้เส้นเวลานะคะ มาดูวิธีการสืบค้น เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนกันก่อนนะคะ โรงเรียนและชุมชนนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญสำหรับนักเรียนทุกคน แต่ละโรงเรียนและแต่ละชุมชนต่างมีประวัติความเป็นมาและเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นแตกต่างกัน การสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนของตนนะคะ สามารถทำได้โดยใช้ขั้นตอนการสืบค้นดังนี้ ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามเพื่อสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่สงสัย เรื่องที่เราอยากรู้นะคะ ตัวอย่างเช่น โรงเรียนของเรามีประวัติความเป็นมาอย่างไร โรงเรียนตั้งขึ้นเมื่อไหร่ เพราะเหตุใดจึงตั้งขึ้นในบริเวณนี้ เมื่อตั้งขึ้นแล้วมีผลต่อชุมชนอย่างไร สภาพของโรงเรียนเมื่อเริ่มตั้งสืบมาจนถึงปัจจุบัน มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร และเพราะเหตุใดนะคะ ปัจจุบันโรงเรียนของเรามีสภาพเป็นอย่างไร มีปัญหาด้านใดและควรแก้ไขอย่างไร เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนมีอะไรบ้าง เพราะเหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น เหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรและส่งผลต่อชุมชนอย่างไรนะคะ เรื่องราวที่เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนเป็นอย่างไร เพราะเหตุใดนักเรียนจึงภาคภูมิใจในเรื่องนั้น ชื่อของโรงเรียนมีความเป็นมาอย่างไร ต่อไปเป็นเหตุการณ์สำคัญของชุมชนนะคะ มาดูตัวอย่างคำถามนะคะ ชื่อของชุมชนมีความเป็นมาอย่างไร ชุมชนของเรามีการตั้งถิ่นฐานเมื่อไหร่ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร เหตุการณ์สำคัญของชุมชนมีอะไรบ้าง ประเพณีที่สำคัญของชุมชนและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชุมชนคือประเพณีใด มีความเป็นมาอย่างไร วัฒนธรรมในชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น ภาษาถิ่น การแต่งกาย อาหาร มีลักษณะอย่างไร ภูมิปัญญาในชุมชนมีลักษณะอย่างไร และมีผลต่อการพัฒนาชุมชนอย่างไร การตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่อยากรู้ให้ชัดเจน จะช่วยให้นักเรียนเห็นแนวทางการสืบค้น ให้ตรงกับประเด็นที่เราต้องการได้นะคะ ฉะนั้นเวลาเราตั้งคำถามนะคะ เราต้องตั้งให้ตรงกับเรื่องที่เราอยากรู้นะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นที่2เสาะหาแหล่งข้อมูลและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ เมื่อเรากำหนด ขออภัยค่ะ เมื่อเรากำหนดประเด็นสำคัญที่น่าสนใจได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการสืบค้นข้อมูล แหล่งข้อมูลที่เราจะสามารถสืบค้นได้นะคะ ก็มีอย่างเช่น ภาพถ่าย แผนที่ข้อมูลสถิติ จดหมาย บันทึก เอกสารทางราชการอยู่ที่ใดบ้าง มีบุคคลใดที่เราจะสามารถสอบถามได้นะคะ สถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับชุมชนอยู่ที่ใด คำถามเหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราพบแหล่งข้อมูลที่เราต้องการได้นะคะ อันนี้ก็คือภาพหนังสือเกี่ยวกับชุมชนที่ใช้เป็นข้อมูลในการสืบค้นข้อมูลนะคะ ต่อไปนะคะ แหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับชุมชนจะมีหลายแห่งอย่างเช่น ห้องสมุดโรงเรียน ห้องสมุดชุมชน พิพิธภัณฑ์ ศูนย์วัฒนธรรม สถานที่และก็สิ่งสำคัญในชุมชนนะคะ บุคคลที่รู้เรื่องราวในชุมชน ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ภาพแรกเป็นภาพห้องสมุดโรงเรียนนะคะ ที่เราสามารถไปสืบค้นข้อมูลได้ ต่อไปก็เป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นสถานที่เก็บรวบรวมและก็แสดงสิ่งต่างๆ ที่มีความสำคัญด้านต่างๆนะคะ เพื่อประโยชน์ต่อการศึกษานะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการสอบถามข้อมูลจากผู้รู้ ผู้รู้เป็นใครคะ ผู้รู้ก็อาจจะเป็นคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายนะคะ หรือว่าคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านนะคะ เขาก็จะรู้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหมู่บ้านเป็นอย่างดี เพราะว่า เป็นผู้ที่อาศัยอยู่มานานแล้วนะคะ ก็จะทราบเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ เป็นแหล่งข้อมูลที่ทุกคนสามารถทำได้ก็คือ สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต เราสามารถสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้นะคะเห็นไหมคะ หน้า Google นะคะ โชว์อยู่เลย หนูอยากรู้อะไร อยากทราบข้อมูลอะไร หนูก็พิมพ์ลงไป Google ก็จะหาคำตอบมาให้หนูนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราได้แหล่งข้อมูล ได้ข้อมูลที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็นำเรื่องราวที่เราค้นพบได้ มาทำการสรุปข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะ จากแหล่งข้อมูลต่างๆ โดยเรียบเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังเป็นเส้นเวลา เพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์สำคัญได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ขั้นที่ 4 ต่อไปก็การนำเสนอเรื่องราวให้น่าสนใจและน่าเชื่อถือนะคะ เราสามารถทำได้โดยการเขียนรายงาน การเล่าเรื่องหรือการแสดงนิทรรศการประกอบภาพถ่ายหรือสิ่งของเครื่องใช้ของชุมชนนะคะ การแสดงเรื่องราวโดยใช้เส้นเวลานะคะ อันนี้นะคะเป็นภาพของ เด็กนักเรียนคนนี้ไปสืบค้นข้อมูลมาแล้ว เขาก็ใช้การนำเสนอข้อมูลที่สืบค้นโดยการเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังนะคะ การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญต่างๆในโรงเรียนและชุมชนนะคะจะทำให้นักเรียนเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและชุมชนได้นะคะ การเรียบเรียงเรื่องราวตามลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนและหลังจะทำให้เห็นความต่อเนื่องของเหตุการณ์ดังนี้นะคะ เห็นไหมคะเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนนะคะโรงเรียนก่อตั้งขึ้นปีแรกมีครู5คนมีนักเรียน80คนมีอาคารเรียนชั้นเดียวสร้างด้วยไม้นะคะต่อมาโรงเรียนสร้างอาคารเรียนใหม่เป็นอาคาร2ชั้นนะคะมีนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็น150คนและก็ได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่นนะคะมีครูเพิ่มขึ้นเป็น10คนมีนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็น350คนนะคะ ต่อไปเป็นเหตุการณ์สำคัญของชุมชนนะคะชุมชนเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่เพื่อเข้ามาทำหน้าที่ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยในหมู่บ้านในพุทธศักราช 2541 นะคะต่อมามีการสร้างถนนคอนกรีตเข้ามาในหมู่บ้านมีการบูรณะอุโบสถวัดของชุมชนและมีการก่อสร้างกำแพงวัดใหม่มีการสร้างโรงงานน้ำดื่มขึ้นในชุมชนนะคะ ในการสืบค้นข้อมูลเหตุการณ์สำคัญในโรงเรียนและชุมชนนะคะนักเรียนจะต้องรวบรวมข้อมูลและก็เรียงลำดับเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ได้ตั้งคำถามไว้และก็เรียงลำดับเหตุการณ์ให้สัมพันธ์กันนะคะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพการเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะคะเป็นเหตุการณ์สำคัญที่แสดงถึงพัฒนาการของชุมชนจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ทีนี้นะคะเป็นการแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและชุมชนโดยใช้เส้นเวลานะคะก็จะอยู่แบบนี้นะคะเด็กๆเห็นไหมคะเขาจะใช้เส้นเวลาในการแบ่ง และก็ลำดับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นในปี 2530 โรงเรียนก่อตั้งขึ้นปีแรกมีครู5คนมีนักเรียน80คนนะคะปี 2355 มีนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็น150คนมีการสร้างอาคารหลังใหม่นะคะต่อมาได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่นนะคะ ดูตามเส้นเวลานี้นะคะต่อไปนะต่อไปเรามาดูลำดับเหตุการณ์สำคัญของชุมชนนะคะโดยใช้เส้นเวลาเหมือนกันนะคะพ.ศ. 2541 เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ 2542 สร้างถนนคอนกรีตเข้าหมู่บ้าน 2545 บูรณะอุโบสถวัดของชุมชนและก่อสร้างกำแพงวัดใหม่นะคะ 2549 มีการสร้างโรงงานน้ำดื่มขึ้น 2550 มีคนต่างถิ่นย้ายเข้ามาอยู่ในชุมชนมากขึ้นนะคะ 2553 มีการสร้างห้างสรรพสินค้าและก็หอพักนะคะ สำหรับเนื้อหานะคะครูปอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทีนี้เด็กๆมาดูภาระงานนะคะภาระงานที่คุณครูจะให้หนูทำก็คือ คำถามท้ายบทหน้าที่ 16 และหน้าที่ 17 นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูขอให้น้องทำนะคะ เพราะงานที่คุณครูให้หนูทำคุณครูมีคะแนนให้หนูด้วยนะคะ ฉะนั้นให้หนูทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ และก็เตรียมที่จะนำมาส่งคุณครูที่โรงเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ